ก่อเจดีย์ทรายทำไม อ๋อ เพราะว่าเวลาเราเข้ามาวัดเนี่ยเราจะเหยียบดินแล้วก็เอาออกไปจากวัดก็จะกลายเป็นติดหนี้สงฆ์ไป โน ไม่ใช่ ถ้าเราทำแบบนั้นแล้วบาปจริงอะพวกที่บาปหนาที่สุดคือพวกที่เข้าวัดมากที่สุดเข้าวัดบ่อยกว่าเขาใช่ไหมนั้นไม่สมเหตุสมผล จริงๆแล้วการก่อเจดีย์ทรายมันมีที่มาที่ไปในสมัยพุทธกาล ก็เคยมีพระอรหันต์รูปหนึ่งท่านเคยเล่าให้ฟังว่าในอดีตชาติของท่านเคยเกิดเป็นดาบสแล้วได้ก่อสถูปพระเจดีย์ทรายแล้วนำดอกไม้ไปประดับประดาให้สวยงามแล้วก็เคารพสักการะประหนึ่งเสมือนเป็นองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ทำอย่างนี้จนกระทั่งสุดท้ายก็ได้ทำกาละล่วงไป ก็คือตายแล้วก็ไปเกิดอย่างเทวโลกอยู่ถึง18 กัป แล้วก็ไปเวียนเกิดเวียนตายอยู่ในเป็นพระเจ้าจักรพรรดิหลักร้อยชาติบ้างแล้วก็มาวนอยู่เทวโลกบ้างวนเกิดวนตายอยู่ในภูมิมนุษย์บ้างเทวดาบ้างพรหมบ้าง วนอยู่อย่างเงี้ยแต่ไม่เคยไปเกิดยังทุกขติเลยสักครั้ง จนกระทั่งมาชาติสุดท้ายก็คือมาเจอ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ชื่อว่าสมณโคดมก็คือปัจจุบันของเราแล้วท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุดนี่คืออานิสงส์แห่งการที่ท่านก่อเจดีย์ทรายแล้วก็เคารพสักการะประหนึ่งเสมือนเคารพพระพุทธเจ้าฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่ได้ก่อเจดีย์ทรายให้ระลึกว่าเราได้กระทำเพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองก็จะได้รับอานิสงส์เจริญพรเจริญธรรม